สวัสดีครับ มาพบกับรายการ SabuySoft TV รายการของสุดยอดโปรแกรมทางธุรกิจนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะไปถ่ายทำกันที่ Platinum Fashion Mall นะครับ ซึ่งจะเป็นการสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับ Gift Shop นะครับ จะเป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยครับ ร้านกิ๊บโซไซตี้ขายส่งเครื่องประดับนำเข้าจากเกาหลีและจีน มีให้เลือกมากมายหลายสไตล์หลายรูปแบบ ราคาไม่แพง ถูกทั้งปลีกและส่ง ลองมาเลือกมาแวะกันได้ที่ กิ๊บโซไซตี้แพลตินัมแฟชั่นมอลล์ครับ
ค่ะ ชื่อณัฐนันท์อินทรสุขค่ะ ทำธุรกิจเครื่องประดับนำเข้าจากเกาหลีและจีน มีหน้าร้านอยู่ที่สำเพ็งค่ะ ชื่อร้านแคนดี้เครื่องประดับ แล้วก็ที่ประตูน้ำเนี่ยค่ะ ตึกแพลตินัมชั้นห้า เป็นโซนเครื่องประดับค่ะ
สวัสดีครับ คุณณัฐนันท์ครับช่วยแนะนำสำหรับการมายังร้านที่แพลทินัมหน่อยครับ
ค่ะ ก็มาที่ตึกแพลตินัมนะคะ
ครับ
ก็จะมีสองตึกของเราอยู่ตึกที่หนึ่ง
ครับ
อ่าขึ้นมาชั้นห้าค่ะ
ครับ
เป็นโซนเครื่องประดับ ชั้นห้าเนี่ยมันจะมีอ่าเครื่องประดับกับเสื้อผ้าเด็กของเราอยู่โซนเครื่องประดับโซนสอง
ครับ
เลขที่หนึ่งสองห้าหนึ่งค่ะ
ครับ มารู้จักกับโปรแกรม SabuySoft ได้ยังไงอะครับ
อ่าคนรู้จักแนะนำมาค่ะ ตอนนั้นมีความต้องการที่จะใช้โปรแกรมที่มันสามารถอ่าเช็คสต็อกสินค้าได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีคนแนะนำมา
ครับ แล้วทำไมถึงตัดสินใจใช้ล่ะครับ หลังจากมีคนแนะนำมาครับ
อ่าเบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับอืมทีมงานใช่ไหมคะโปรแกรมเมอร์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเซลล์หรือ
ครับ
marketing
อ่า เป็น
เป็นเป็นคนแนะนำของบริษัทอะค่ะก็คือเขาแนะนำว่าลักษณะโปรแกรมเป็นยังไงใช้งานยากง่ายแค่ไหนแล้วก็ลงทุนพวกเครื่องหรืออะไรประมาณไหนพอฟังโดยโดยรวมๆแล้วก็ก็ตัดสินใจใช้อะ
ครับ ครับ สำหรับตัวโปรแกรม SabuySoft ใช้งานง่ายไหมครับ
ก็ใช้ค่อนข้างง่ายค่ะสะดวกแล้วก็โดยพื้นฐานการคีย์อะไรเงี้ยไม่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 ยุ่งยากซับซ้อนมากก็คือรวมๆคือสะดวกในการใช้งาน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ซื้อมาครับ ใช้เวลาในการทำความเข้าใจนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
ครับ
ไม่นานเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโดยพื้นฐานเนี่ยใช้งานง่าย
ครับ
ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน
การบริการหลังการขายของ SabuySoft เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สะดวกค่ะเพราะว่า
ครับ
เวลามีปัญหาติดขัดอะไรในตอนแรก ๆ ที่ที่เราเริ่มต้นใช้โปรแกรมเนี่ย เราจะสามารถโทรหาโปรแกรมเมอร์ หรือว่าคนที่เขาให้เบอร์เราไว้ว่าถ้าติดขัดปัญหาอะไรเนี่ย คือให้โทรได้เลย
ครับ
คือที่ร้านเนี่ยจะเปิดเช้าด้วยค่ะ แล้วก็คือบางทีเนี่ยตอนเช้าโทรไปก็คือเขาก็แบบบริการอย่างดี แล้วก็มีการแบบรีโมทเข้ามาแก้ไข ถ้าเราติดปัญหาอะไรตอนนั้นเลยทันที
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ใช้โปรแกรม SabuySoft มาครับ การจัดการธุรกิจนั้นง่ายขึ้นไหมครับ
ค่ะ ง่ายขึ้นมีความสะดวก โดยเฉพาะเรื่องการเช็คสต็อกของสินค้า แล้วก็การจัดการหน้าร้านสมมุติอย่างเรามีสาขา ก็คือเราสามารถดูได้ว่าสินค้าตัวเนี้ยที่สาขาไหนออกปริมาณมากน้อย สาขาไหนขายสินค้าตัวไหนดีไม่ดีต่างกันยังไงก็สามารถเอามาปรับเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้คุณณัฐนันท์ช่วยแนะนำสำหรับผู้ที่กำลังมองหาโปรแกรมจัดการหน้าร้านหน่อยครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ใช้งานมาค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้นในการทำธุรกิจ อ่า สามารถธุรกิจเราถ้ามีโปรแกรมนี้แล้วอะสามารถพัฒนาต่อยอดการทำธุรกิจให้ให้ได้ประโยชน์จากการที่อ่าหน้าร้านการจำหน่ายการเช็คสต็อก ก็แนะนำอะค่ะว่าถ้าร้านค้าไหนบริษัทไหนมีความต้องการที่จะใช้โปรแกรมก็แนะนำ SabuySoft ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณณัฐนันท์มากนะครับ ที่มาให้เวลาในการสัมภาษณ์เรา สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ